คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้ง พันท้าย พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น เมื่อมีอาการคัดจมูก ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
แต่ละตัวเลขหมายถึงพระผู้เป็นเจ้าในศาสนาฮินดู พลังอำนาจนี้คือทางแก้นั่นเอง
อินเดีย ประเทศแห่งต้นกำเนิด พลังความศรัทธาและความเชื่อมากมาย รวมถึงโหราศาสตร์อินเดียที่เป็นแม่แบบโหราศาสตร์ของหลายๆที่
ในระบบที่อยู่ในเอเชียเนี่ยโหราศาสตร์อินเดียเกิดขึ้นก่อน นะตำนานของโหราศาสตร์อินเดียเนี่ย มีหลักฐานย้อนไป 10,000 ปีที่แล้ว แล้วก็มีวัดเป็นหลักฐานทางโบราณคดี มีตำราพระเวท นะตำราพระเวทที่เป็นหลักฐานทาง อักษรศาสตร์
โหราศาสตร์อินเดีย เกิดขึ้นโดยมหาฤาษี ที่เป็นบุรพาจารย์ของพราหมณ์ในยุคนั้น ก่อนที่จะเริ่มเผยแพร่ไปควบคู่กับศาสนา และผสมกับวัฒนธรรมความเชื่อท้องถิ่นของประเทศต่างๆ จนกลายเป็นโหราศาสตร์ของแต่ละประเทศ
ดวงดาวเนี่ยในหลักของอินเดียนะคือลำดับการมาถึงของพลังงานอย่างแรกเลยก็คือสุริยเทพ ลำดับที่1เลข1ทั่วจักรวาลไม่ว่าจะเขียนด้วยภาษาอะไร ถือว่าเป็นพลังงานขององค์สุริยเทพตามพระคัมภีร์ชีวิตของคนเราเนี่ยจะมีดวงดาวที่ให้ผลสำคัญอยู่2กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็คือดวงที่เป็นเรามาตั้งแต่เกิดบนท้องฟ้าก็มีดวงดาวอีกชุดหนึ่งจะทำปฏิกิริยากับตัวเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะเอาดวงดาวมาใช้เนี่ยมันสามารถบอกได้ว่าเราควรจะเป็นยังไงควรทำอาชีพอะไรควรแต่งงานกับใครควรที่จะเลือกทำการงานในลักษณะไหนดวงดาวบนฟ้าเนี่ยจะส่งผลมาที่ตัวเราอีกทีหนึ่งว่า เราจะได้รับบัฟเพิ่มไหมหรือเราได้ลดทอนพลังงานลงไปไหม อันนี้คือลักษณะที่เราเรียกว่าถามฟ้าปรึกษาดิน
ต้นกำเนิดของโหราศาสตร์ไทยนะครับมาจากพื้นฐานของโหราศาสตร์อินเดียนะครับแล้ววันนี้นะครับแขกรับเชิญนะครับคืออาจารย์มงกุฎสิงหนันท์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับ โหราศาสตร์อินเดียนี่จุดเริ่มต้นมาจากอะไรครับอาจารย์
จุดเริ่มต้นก็คือการนับถือพระผู้เป็นเจ้า นะไล่ตั้งแต่พระผู้เป็นเจ้าก่อนศาสนาฮินดูมาจนถึงพระผู้เป็นเจ้าในศาสนาฮินดู
โอ้โหงั้น
ตัวพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นองค์พรหมองค์วิษณุหรือพระนารายณ์คนไทยรู้จักกันแล้วก็พระศิวะเนี่ย ท่านมีคัมภีร์หลักวิชาความรู้คำสอนของท่านด้วยเรียกว่าคัมภีร์พระเวท
แล้วโหราศาสตร์อินเดียนี่ต่างจากศาสตร์อื่นยังไงบ้างครับอาจารย์
ก็โหราศาสตร์อินเดียถ้าเทียบกับโหราศาสตร์ทางตะวันตกเนี่ยเขาจะมีดาวที่เขาสังเกตเห็นเยอะแต่โหราศาสตร์อินเดียเนี่ยคัมภีร์ว่าอย่างไรก็มีเท่านั้นแหละก็คือมีแค่ดวงอาทิตย์จนถึงดาวพระเกต
อืม อืม ดวงดาวแต่ละดวงที่โคจรกันอยู่เนี่ยมันส่งผลต่อชีวิตเราจริงๆเลยใช่ไหมครับ
ส่งผลต่อชีวิตเราอย่างชัดเจนเลย
ยังไงครับอาจารย์ ยังไงฮะ
จริงๆแล้วดวงดาวเนี่ยก็เป็นเหมือนฤดูกาลเนาะ เพราะว่าดวงดาวที่ให้กับ ชีวิตของคนเราอย่างชัดเจนคือดวงอาทิตย์
อืม
นะตอนหน้าร้อนเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นเร็ว
อืม
เพราะฉะนั้นดวงอาทิตย์เนี่ยเองก็ยังเคลื่อนที่ไม่สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นกระบวนการของเราเนี่ยต้องปรับตัวเข้ากับธรรมชาติดวงดาวที่อยู่บนเหนือหัวเราบนฟ้าเนี่ยคือธรรมชาติ
แล้วอย่างนี้ในโหราศาสตร์อินเดียเนี่ยถ้าสมมุติเราดูมาแล้ว
ครับ
ตัวเลขของเราไม่ดีหรือว่าพื้นฐานดวงเราไม่ดีเราจะแก้ยังไงครับอาจารย์
คือความเป็นอินเดียเนี่ยจะแตกต่างจากโหราศาสตร์ชนิดอื่นนิดหนึ่งตรงนี้ว่าโหราศาสตร์อินเดียมาจากคัมภีร์พระเวทเพราะฉะนั้นแต่ละตัวเลขหมายถึงพระผู้เป็นเจ้าในศาสนาฮินดู พลังอำนาจนี้คือทางแก้นั่นเอง เช่นเลข8เป็นเลขของพระราหูเทพลำดับที่8แห่งจักรวาลคนไหนมีปฏิกิริยาที่ดีก็ไปบูชาพระราหูบูชาพระวิษณุ
อืม
ก็จะได้รับผลดีในทางกลับกันถ้าเขามีพลังงานที่ไม่ดีกับพระราหูการไปบูชาพระราหูพระวิษณุก็ได้ผลดีเหมือนกัน
อ๋อดวงดาวโคจรรอบเราช่วงนั้นเราเหมาะกับบูชาอะไร
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เหมือนฤดูนี้ควรปลูกอะไร
อ๋
ฤดูไหนควรทำอะไร
อ อืม
ดวงเราดาวดวงนี้เข้ามาบูชาองค์ไหน
จักรราศีเหรอครับอาจารย์มันเกี่ยวข้องกับอะไรยังไงบ้าง
จักรราศีจักรก็หมายถึงหมุนไป นะราศีก็หมายถึงสัดส่วน12ตำแหน่งคนที่เดินคนที่หมุนไปคือองค์พระสุริยเทพ ในทางฮินดูเราถือว่าองค์พระสุริยเทพคือพระวิษณุ ในปางสุริยนารายณ์นั่นเองท่านก็เดินไปในที่ต่างๆ12ก้าวย่าง
โอ้
12ราศี
อ๋อ
อย่างคุณน้องซันเนี่ยเกิดในช่วงราศีไหนพระวิษณุก็ให้พรในรูปแบบแตกต่างที่ไม่เหมือนกัน คนเราเวลาภาคเพียรแค่ไหนเนี่ย ถ้าหากเราเดินทางที่ผิดพลาดอยู่สู้จนตัวตายก็ไม่รวยถ้าอาชีพขัดกับดวงดังนั้นก่อนจะทำการค้าถามฟ้าปรึกษาดินเช็คดวงตัวเองให้เรียบร้อยซะก่อน ชีวิตเรามีข้อผจญอยู่หลายเรื่องมากอันหนักที่สุดคือกรรมเก่าของเราเองโหราศาสตร์ช่วยได้ตัวเราก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าเราได้รับกรรมเก่าอยู่ อันหนึ่งที่เป็นของที่มีอยู่จริงก็คือเทพบุตรมาร มารที่มาในรูปแบบของเทวดาที่มีความเข้าใจที่ผิด อันนี้พระเจ้าทรงตรัสว่าเป็นหนึ่งในมารทั้งห้าอันนี้ผจญเราอยู่แต่เรามองไม่เห็น แต่ถ้าเราอาศัยอำนาจบารมีของพระอรหันตเจ้ารอดพ้นจากเทพบุตรมารได้องค์พระอุปคุตเนี่ยเป็นหนึ่ง อนุสติที่ให้เราระลึกถึงพระอรหันตเจ้ากีรนาถอุปคุตที่ช่วงเวลานั้นท่านได้เอาชนะพญามาร แต่ว่าภาพที่อยู่บนเหรียญเนี่ยคือช่วงเวลาที่พระเจ้าอโศกมหาราชถวายภัตตาหารตอนเพลพอดี ซึ่งตามศีลตามวินัยเนี่ยจะฉันไม่ได้ ท่านมองไปที่ดวงอาทิตย์ แล้วก็ให้ดวงอาทิตย์นั้นหยุดค้างอยู่อย่างนั้น แล้วท่านก็ฉันอาหารจากในบาตรนั้นอย่างไม่มีความเดือดเนื้อร้อนใจอะไร เพราะนั้นเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ขั้นรุนแรงที่สุดที่อัศจรรย์อย่างยิ่งว่ามีพระอรหันตเจ้าหยุดเวลาไว้เพื่อลาภ
ครับ
จริงๆแล้วคุณพลอย
ครับผม
ระบบขับถ่ายพังหมดเลย
พังหมดเลย
วันนี้ตัวเองเนี่ยเป็นคนศึกษาเขาบอกว่าวิตามินซีต้อง 3,000 ต้องใช้วิตามินกินวิตามินให้พร้อม
อืม
ครับ
และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญจริงต้องพูดถึงโปรไบโอติกกันแล้ว
อืม
เขาพูดถึงโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์โปรไบโอติกเนี่ยแหละ
ครับ
ครับ
นะฮะที่วันนี้หลายๆคนกินแปลกไหม ทุกวันนี้กลับกลายเป็นมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายกันเยอะมากเลย
ใช่จริง
อืมจริงครับไม่
ตัวคุณเองเนี่ยมีปัญหาเลย
ตอนแรกอะผมก็คิดว่าจริงๆอะขับถ่ายยากมันเป็นสิ่งที่ดี เราดีเราไม่ต้องถ่าย
อืม
ปรากฏจริงๆนะพี่ซันคือมันไม่ใช่เรื่องดีเลย
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ละ แล้วผมจำได้ว่าผมมีตัวหนึ่งเป็นตัวช่วย
อืม
ตัวช่วยนี้ดีมากก็คือช่วยให้การขับถ่ายดีขึ้น คาริสเนี่ยมีจุลินทรีย์โปรไบโอติก 2,500 ล้านตัวต่อ 1ซอง
อืม
มีจุลินทรีย์พรีไบโอติก มีใยอาหารสูงถึง 330 มิลลิกรัม
แล้วที่สำคัญเนี่ยมันจะต้องกินคู่กับวิตามินซี
อืม
วิตามินซีนี่ก็คืออะไรอันนี้เขาก็มีส้มสายพันธุ์สีแดงจากอิตาลีอยู่ในนี้ด้วย
โอ้โ
ใช่
อย่างที่บอกตัวเดียวเนี่ยมันช่วยทำให้แบบขับถ่ายดี
ห อ่า
คือถ่ายสบายอ่ะอายุเดี๋ยวนี้20 กว่าๆใกล้ๆ30เนี่ยเริ่มมีปัญหากันแล้วทุกคนเลยนะ
ครับ
จริงๆ
พี่รู้ไหมทำไมมันถึงไปช่วยเรื่องการขับถ่าย ในซองนี้คือมีโปรไบโอติกช่วยให้ขับถ่ายดีขึ้น
อืม
วันนี้ฮะอยากให้คุณมีโอกาสได้ลอง
ครับ
ตัวนี้คาริสโปรไบโอติกกันอยู่เนี่ย3กล่องปกติเนี่ย 3,000 กว่าบาทวันนี้3กล่องเหลือ 1,990 บาท
โอ้โห
ครับ
แต่วันนี้ถ้าสมมติคุณโทรเข้ามาในรายการของเราตอนนี้นะฮะ
ครับ
คุณได้เป็น6กล่อง
โอ้โห
อืม
คุณหมายถึงเนี่ยคุณได้หมดนี่เลย
6 กล่อง
6 กล่อง6กล่องนะฮะคาริสโปรไบโอติกเนี่ย6กล่อง แล้วเราเนี่ยมีกาแฟ พีโปรสลิมให้คุณอีก3กล่องขอเอาเป็น300ออเดอร์แรกดีกว่า
ครับ
อืม
เอาเหรียญพวกคุณไปนะฮะลองเอาไปพกติดตัวดู
ครับ
แล้วก็ทุกวันพุธถ้าคุณเอาเหรียญนี้ไปแล้วคุณจะมีโอกาสทุกวันพุธถ้าตรงกับวันเพ็ญพุธหรือวันพระที่ตรงกับวันพุธเนี่ย
ครับ
คุณทำบุญหรือสวดมนต์เนี่ยลองดูว่าจะเป็นยังไง
ใช่ ใช่
ครับ
เราขอมอบเหรียญพระอุปคุตที่เก็บมานานกว่า10 ปีเอาพระอุปคุตไปบูชากันเลย
อืมครับผม
@VR24 @VR24 จากปกติเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหลายพัน
ครับ
วันนี้ 1,990 ครับ
ครับ
@VR24 นะฮะหรือโทรเบอร์ 021146465อ่ะ
6 4 6 5
ลูกค้าที่สั่งซื้อผ่านทางช่องทาง Line Shopping @VR24 นะครับ สามารถกรอกโค้ดได้ LSKACHA 150 ลดเพิ่มไปเลยครับ150บาท
150
อ๋อจาก1,000 กว่าบาทลดอีก150 บาท
ลดอีก 150บาท
โอ้โห
คุณเข้าทาง
ครับ
LINE Shopping @VR24 นะถ้าคุณอยากจะเอาส่วนลดอีก150 บาทพิมพ์โค้ดว่า
ครับ LSKACHA 150ครับลดไปเลยครับ150บาทเฉพาะลูกค้ารายการคชาภาเท่านั้นนะครับครับผม
วันนี้ปกติกล่องก็1,000 กว่าบาทแล้ว
ครับ
ใช่
แต่วันนี้6กล่องคุณได้6กล่องเนี่ย1,990 แล้วคุณได้กาแฟเนี่ยพีโปสลิม
ครับ
พีโปสลิมครับ
อีก 3กล่อง
ครับ
เท่ากับ9กล่องแล้วนะฮะ
อืม
300 ออเดอร์แรกเราขอมอบเหรียญพระอุปคุตเนี่ยให้คุณไปบูชาแล้วกัน
ครับ
อืม
add เข้ามานะฮะ @VR24 @VR24 นะฮะจากหลายพันบาทเนี่ยเหลือ 1,990 เอง @VR24 ให้เฉพาะ300 ออเดอร์แรกนะฮะ
อืม
ครับผม
@VR24 หรือ 02 114 6465 02 114 6465 แต่ถ้าสมมติลูกค้าที่สั่งซื้อผ่านทาง
4 6 ครับ
LINE Shopping @VR24 นะฮะ
สามารถกรอกโค้ดเพื่อไปรับส่วนลดเพิ่มได้อีก150บาทนะครับกรอกไปได้เลยคือ LSKACHA 150ครับลดเพิ่มไปเลยครับ 150บาทเฉพาะลูกค้าคชาภาเท่านั้นนะครับ
150ครับ อื ม
ครับ
อ่า
ท่านผู้ชมฮะเรามีแค่300 ออเดอร์สำหรับพบกับคุณนะฮะเพราะอันนี้คุณเก็บมา10 ปีแล้ว
ก็ตั้งแต่เริ่มทำบุญมาจัดสร้างดูแลกันมาก็วันนี้เปิดให้พิเศษ
อืม
300 ท่านครับ
ครับโอเคครับอ่ะ
แม่
ฮะ
แม่กินอะไรอ่ะ
นี่ขนมมาจากญี่ปุ่น เป็นข้าวโพด freeze dry คุณที่มาดามถืออยู่อันนี้เหรอเป็น white chocolate เป็นข้าวโพดอบกรอบเคลือบ
อืม
white chocolate อร่อยสุดๆเลยอ่ะแต่ที่ปูถืออยู่คือ
caramel butter ครับผม
นี่ได้ทั้งรส white chocolate แล้วก็ได้ caramel butter หอมกลิ่นข้าวโพดแท้ๆกินสะดวกพกพาง่ายฉีกใส่ซองเทใส่ปาก
ครับ อืม อร่อยมากครับ
อยากลองชิมไปที่ Foodland Supermarket CG Express
ครับผม
Tops Family Mart ทุกสาขาทุกสาขามีหมดเลยไม่เชื่อไปลองกันเลยฮะหรือถ้าสมมติคุณจะสั่งทาง
ครับ ครับ
Shopee หรือ Facebook Fanpage ของ Conista ได้เลยอร่อยจริงหมดซองแล้วอะ
กินเพลินจริงอร่อยมาก
หมดแล้ว
ศึกษาจากดวงชะตาจากผู้รู้โหราศาสตร์ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดครับ
ดวงดาวเรื่องของวันมารวบเป็นคำพยากรณ์
ถ้าเรารู้ก่อนเราปฏิบัติกับเขาได้
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งพันท้ายพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นเมื่อมีอาการคัดจมูกยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง